สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสแกนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารรูปภาพนะครับสำหรับ Windows สิบ นะครับ ใช้ได้กับเครื่องปริ้นทุกเครื่องนะครับ วิธีนี้ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดเครื่องปรินเตอร์นะครับ ที่มีสแกนหรือว่าเป็นเครื่องสแกนนะครับ ก็ใส่เอกสารที่เราต้องการจะสแกนนะครับเข้าไป วิธีต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ได้เชื่อมต่อกับเครื่องสแกน หรือว่าเครื่องปรินเตอร์แล้วหรือยังนะครับ วิธีดูนะครับไปที่ Control Panel นะครับ ของใครที่หาไม่เจอก็กดปุ่ม Windows นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Control Panel เราก็จะเจอนะครับ แล้วเราไปที่ Device and Printer นะครับ ของใครหาไม่เจออาจจะอยู่ในรูปแบบแคตตาล็อกแบบนี้นะครับ ก็ไปที่ View Device and Printer นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรายชื่อ printer ถ้าเป็นเครื่องปริ้นแบบจางๆ ตรงนี้แสดงว่าเครื่องปริ้นอยู่ในสถานะที่ออฟไลน์นะครับ ก็คือยังไม่ได้เชื่อมต่อ เครื่องปริ้นจะต้องอยู่ในโหมดออนไลน์นะครับ ก็คือแสดง แสดงเป็นรูปเครื่องปริ้นนะครับ อย่างชัดเจน ต่อไปนะครับ วิธีการสแกนไปที่ปุ่ม Windows นะครับ ให้พิมพ์ไปว่าสแกนนะครับ เมื่อเราพิมพ์แล้วนะครับ เราจะเห็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Windows Fax and Scan นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย กดปุ่ม New Scan ตรงนี้นะครับให้เราเลือกโปรไฟล์เป็น Document ตรงนี้นะครับให้เราเลือกสีว่าต้องการสีขาวดำหรือว่าสีระดับเทานะครับ หรือว่าเป็นสีแบบเฉดสีทุกสีนะครับ Resolution นะครับ เป็นความละเอียด สองร้อย นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ก็กดสแกนไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงเครื่องปริ้นนะครับทำงาน อันนี้เราก็สแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้บันทึกก็คือไปที่ Save As เดี๋ยวจะบันทึกไว้ที่ Desktop นะครับ กดปุ่ม Save นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เราก็จะได้ไฟล์ที่เราสแกนมาแล้ว แค่นี้เองครับผม วิธีสแกนก็ไม่ยากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ